วันนี้เราพูดถึงเรื่องของชะตาดินชะตาดินนะครับชะตาดินก็คือฮวงจุ้ยวันนี้ที่บอกนะครับฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยก็คือสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะครับที่บ้านที่ทำงานสถานที่ต่างๆสิ่งแวดล้อมคือฮวงจุ้ยทั้งหมดนะครับบ้านและที่ทำงานพวกนี้เนี่ยมันจะมีพลังงานอยู่เรื่อยๆเข้าออกเข้าออกจะเป็นพลังงานหยางหรือหยินเข้าใจคำว่าหยางหรือหยินไหมหยางก็คือร้อนแรงเคลื่อนไหวนะครับแข็งแกร่งส่วนหยินเนี่ยก็คืออ่อนอ่อนนุ่มนะครับนุ่มนวลมืดเงียบนิ่งนะคือหยินหยินเอาง่ายๆถ้าบอกว่าหยางหยางก็คือพระอาทิตย์เลยนะครับหยินก็คืออะไรความมืดความเงียบความนิ่งเหมือนกับป่าช้าเนี่ยหยินอ่ะเอาโอเคอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้มีทั้งหยินและหยางเห็นเห็นเห็นโลโก้ไหมโลโก้บนโลโก้บนเห็นนะ ดำๆเนี้ยตัวแทนของหยิน ขาวคือหยางความสว่าง ทุกสรรพสิ่งต้องมีหยินหยางโลกใบนี้ครับ มีชายและหญิงคือสมดุลเห็นยังน้ำไฟนะครับนะคือสมดุลแต่อะไรมากไปอะไรน้อยไปคือไม่สมดุลดวงก็เหมือนกันลักษณะของดวงคนเราเรามีดวงที่เป็นหยางเยอะหยินเยอะก็ไม่สมดุลเข้าใจยังอ่าประมาณนั้นสถานที่ก็มีพลังครับนะถ้าเราเรียนในเรื่องของวิทยาศาสตร์มาเขาจะมีกฎฟิสิกส์กฎฟิสิกส์ก็คือโมเมนตัมเห็นป่ะ พลังงานสถิตเห็นป่ะถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่ในฮวงจุ้ยก็คือสถานที่หรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีมันก็จะมีผล เราเอาตัวเองไปอยู่ในที่อับๆที่มืดๆนะครับที่อับๆที่มืดๆทางวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่ามันมีผลมันทำให้ตาของเราเนี่ยอยากง่วงอยากนอน แล้วถ้าไม่มีพลังงานไม่มีอากาศถ่ายเททางฮวงจุ้ยเขาถือว่า มันไม่ได้เอาเชื้อโรคออกไปแล้วไม่ได้มีโอกาสอะไรเข้ามาคุณก็จะป่วยเป็นโรคเห็นยังนี่ไงคือฮวงจุ้ยมันคือวิทยาศาสตร์มันคือหยินหยางมันคือศาสตร์ของจีนมาเป็นพันๆปีเข้าใจยังฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์ที่พร้อมด้วยความสามารถเปรียบดั่งเมล็ดพันธุ์ที่ดีถูกไม่ถูกหากนำไปปลูกให้ถูกต้องตามฤดูกาลนะครับเรียกว่าได้รับชะตาฟ้า หากไปปลูกบนดินที่อุดมสมบูรณ์ออกผลงอกงามเขาเรียกว่าได้รับชะตาดินถูกปะ นี่เลยแบบนี้เลยคือชีวิตนะแต่ถ้าผืนดินไม่ดีนะครับย่อมแคระแกนนะครับทำให้สายพันธุ์ไม่เติบโตเห็นยังสามอย่างที่บอกฟ้าคนดินไงฟ้าก็คือให้ในเรื่องของการเวลาเข้ามาคุณทำในเรื่องของให้มันถูกให้มันควรให้มันเหมาะให้มันสมตัวคุณเองไขว่คว้าทำฟังและทำเรียนและทำรู้และทำสิ่งไหนดีกับตัวเองเอาไปทำสิ่งไหนไม่ดีก็อย่าไปทำแค่นั้นเองนะอย่าไปทำตามใจแต่ทำให้มันมีเหตุมีผลมีหลักมีการ เข้าใจยัง เอาไปปลูกลงในดินที่ดีในฮวงจุ้ยที่ดีที่ไหนไม่ดีก็อย่าไปอะโคจรก็อย่าไปมืดมืดค่ำค่ำก็อย่าไปมันไม่ควรเวลาของมนุษย์คือเวลากลางวันมันเวลาปกติของมนุษย์นะแต่ถ้าใครทำงานกลางคืนอ่ะโอเคมันก็อีกเรื่องนึงแต่มันคือผิดธรรมชาติไงเข้าใจป่ะมนุษย์สมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาเนี่ยเขาก็ไม่มีผับมีเธคเขามีแต่ที่อะโคจรซึ่งคนมันไปก็มีแต่เรื่องอย่าราวถูกป่ะเห็นยัง นี่แหละคือฮวงจุ้ยคือฟ้าคนดิน